สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงรอบบ่ายวันนี้นะครับ ก็ในช่วงบ่ายถึงค่ำเป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ ตอนนี้เริ่มที่จะมีกลุ่มเมฆฝนนะครับค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้น โดยเฉพาะในโซนทางด้านภาคใต้ที่มีฝนต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ในขณะเดียวกันโซนทางด้านภาคตะวันออกก็กำลังมีเมฆฝนที่ค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นในช่วงเที่ยงถึงบ่ายแล้วก็คาดว่าช่วงบ่ายแก่ๆน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเช่นเดียวกับโซนทางด้านภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนใต้บางส่วน ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนแล้วก็ลักษณะสภาพอากาศโดยทั่วไปวันนี้ ถ้าดูแผนที่อากาศพื้นผิวในวันนี้นะครับก็ประเทศไทยจะถูกปกคลุมด้วยหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าอากาศร้อนนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากคลื่นความร้อนปกคลุมในส่วนของทางด้านประเทศไทยทั้งหมดนะครับทำให้วันนี้อุณหภูมิร้อนจัดและก็ที่สำคัญบางพื้นที่เตรียมรับมือฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายถึงค่ำนะครับต้องเรียกว่าเตรียมเก็บของด่วนนะครับแล้วก็ตอนนี้หลายพื้นที่เริ่มตกแล้วสีค่อนข้างจะเข้มเลยนะครับในส่วนของกลุ่มฝนโดยเฉพาะโซนทางด้านภาคใต้ ถ้าดูจากเรดาร์กลุ่มฝนของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อำเภอบางสะพานประจวบคีรีขันธ์บางส่วนนะครับฝั่งที่ติดกับอ่าวไทย บางสะพานแล้วก็บางสะพานน้อยนะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนอง แล้วก็อำเภอประทิวชุมพรนะครับฝนตกหนักอยู่ในช่วงเที่ยงเป็นต้นมานะครับและตอนนี้ก็ยังคงตกหนักนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร แล้วก็อำเภอท่าแซะชุมพรบางส่วนนะครับอำเภอกระบุรีระนองบางส่วน แล้วก็อำเภอละอุ่นระนองบางส่วนนะครับอำเภอเมืองระนองบางส่วน อำเภอสวีชุมพรนะครับบางส่วนแล้วก็ทุ่งตะโกชุมพรเกือบทั้งอำเภอนะครับมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองแล้วก็น่าจะต่อมาหลังสวนชุมพรแล้วก็พะโต๊ะชุมพรรวมทั้งละแมเพราะฉะนั้นวันนี้จังหวัดชุมพรมีโอกาสเจอในส่วนของฝนชุดใหญ่นะครับน่าจะช่วงบ่ายน่าจะหนักขึ้นเช่นเดียวกับประจวบคีรีขันธ์โซนด้านล่างด้านที่ติดกับชุมพรนี่นะครับ แล้วก็รวมทั้งระนองนะครับที่ติดกับชุมพรน่าจะรับฝนต่อจากชุมพรละอุ่นระนองด้วยนะครับเมืองระนอง แล้วก็มีกลุ่มฝนชุดหนึ่งอยู่โซนคีรีรัตน์นิคมสุราษฎร์ธานีบางจุดนะครับแล้วก็อำเภอพุนพินบางส่วน อำเภอวิภาวดีบางส่วนแล้วก็บ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะครับมีกลุ่มฝนบางส่วน ฝนกำลังเคลื่อนตัวเข้ามานะครับท่านผู้ชมในช่วงบ่ายถึงค่ำน่าจะเพิ่มขึ้นถ้าดูในส่วนของเรดาร์กลุ่มฝนโซนทางด้านภาคใต้นะครับฝนกำลังก่อตัวเข้ามาเพราะฉะนั้นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองสุราษฎร์ธานีในช่วงบ่ายแก่ๆน่าจะมีฝนเพิ่มขึ้นนะครับ นี่คือเรดาร์ฝนสดในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าดูเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีก็จะเห็นกลุ่มฝนเป็นชุดเลยนะครับชุดใหญ่เลย นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีท่าแซะนะครับชุมพรนะครับเรดาร์สุราษฎร์ธานีท่าแซะประทิว แล้วก็อำเภอกระบุรีระนองอำเภอเมืองชุมพรอำเภอสวี อำเภอทุ่งตะโกนะครับอำเภอสังสวนมีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับอำเภอบ้านนาเดิมสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพิน อำเภอคีรีรัตน์นิคมนะครับอำเภอวิภาวดี อำเภอบ้านตาขุนสุราษฎร์ธานีอำเภอพนมนะครับสุราษฎร์ธานี แล้วก็บ้านนาเดิมนะครับ ส่วนตรงนี้อำเภอเมืองกระบี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับกระบี่อำเภอเขาพนมกระบี่นะครับอำเภอเหนือคลอง อำเภอคลองท่อมอำเภอลำทับกระบี่นะครับนี่นะครับไม่เบาเหมือนกันอำเภอวังวิเศษตรัง อำเภอบางขันนครศรีธรรมราชอำเภอทุ่งใหญ่นะครับอำเภอถ้ำพนารา อำเภอช้างกลาง อำเภอลานสกานครศรีธรรมราชทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะครับชะอวด อำเภอจุฬาภรณ์แล้วก็ลานสกา รวมทั้งตำรวจพัทลุงบางส่วนแล้วก็อำเภอหาดสำราญแถวจังหวัดตรังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากเรดาร์ของสุราษฎร์ธานีก็จะมี ทางด้านสุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็กระบี่ แล้วก็นครศรีธรรมราชรวมทั้งพัทลุงแล้วก็ตรังบางส่วนนะครับ ดูในส่วนของการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนชุดนี้นะครับเรดาร์ของสุราษฎร์ธานี ทั้งฝนทั้งร้อนนะครับ จะเห็นกลุ่มฝนที่เคลื่อนตัวเข้ามาจากอ่าวไทยนะครับ แล้วก็ในช่วงบ่ายแก่ๆถึงค่ำน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับมือในส่วนของกลุ่มฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายถึงค่ำนี้โซนทางด้านภาคใต้ตอนล่างนี้นะครับ ไปดูเรดาร์สงขลานะครับสทิงพระด้านล่างนี่ก็ไม่เบานะครับหนักสุดเลยนะครับถ้าดูจากตรงนี้โซนทางด้านภาคใต้นะครับ อำเภอสุขิรินนราธิวาสอำเภอแว้งอำเภอสุไหงปาดีอำเภอสุไหงโกลกนะครับอำเภอเจาะไอร้อง ระแงะนราธิวาสจะแนะ อำเภอศรีสาครอำเภอรือเสาะ อำเภอยี่งออำเภอบาเจาะนราธิวาส อำเภอเบตงยะลานะครับ อำเภอบันดังสตา อำเภอรามันนิยะลานะครับอำเภอเมืองยะลาอำเภอยะหา อำเภอสะบ้าย้อยสงขลานะครับต่อเนื่องมาสงขลาแล้วก็โคกโพปัตตานีนะครับอำเภอหนองจิก อำเภอยะลังปัตตานีบางส่วนอำเภอสายบุรีนี่คือ สามจังหวัดนี้นะครับปัตตานียะลานราธิวาสนี่ฝนเยอะเลยนะครับแล้วก็ต่อเนื่องมาสงขลานะครับสะบ้าย้อย อำเภอเทพา อำเภอนาทวีนะครับอำเภอจะนะ อำเภอหาดใหญ่สงขลาอำเภอสะเดา อำเภอ รัตนภูมินะครับสงขลาก็เยอะเลยแล้วก็ อำเภอควนโดนสตูลนะครับอำเภอควนกาหลง อำเภอเมืองสตูลอำเภอท่าแพ อำเภอละงูนะครับ ก็ทั้งสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสรวมทั้งพัทลุงนะครับอำเภอตะโหมดพัทลุงอำเภอป่าบอนอำเภอบางแก้วอำเภอเมืองพัทลุงอำเภอศรีนครินทร์อำเภอควนขนุนอำเภอป่าพยอม แล้วก็รัชดาตรังห้วยยอดตรัง อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับอำเภอปะเหรียนแล้วก็ท่าแพสตูลทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าดูในส่วนของจังหวัด นครศรีธรรมราชกระจายตัวเยอะเลยนะครับชะอวดนครศรีธรรมราชทุ่งสงจุฬาภรณ์ร่อนพิบูลลานสกาพระพรหมอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช อำเภอพิปูนอำเภอนพิตำฉวางอำเภอทุ่งใหญ่อำเภอบางขันทุ่งสง แล้วก็เขาพนมกระบี่อำเภอเมืองกระบี่นะครับอำเภอเหนือคลองอำเภอคลองท่อมอำเภอลำทับแล้วก็วังวิเศษตรัง จะเห็นว่าโซนทางด้านภาคใต้นี่ทั้งหมดเลยนะครับถ้าดูกลุ่ม ฝนฟ้าคะนองนะครับสีเข้มเลยเคลื่อนตัวจากทางด้านฝั่งตะวันตกมาตะวันออกนะครับ ฝนเคลื่อนตัวจากฝั่งตะวันขออภัยนับจากตะวันออกมาตะวันตกนะครับจากอ่าวไทยเข้ามายังฝั่งอันดามันนะครับ แล้วก็ถ้าดูเรดาร์ของภูเก็ตนะครับดูเรดาร์ภูเก็ตนี่นะครับจะเห็นกลุ่มฝนที่ค่อยๆ ทยอยเข้ามานะครับในโซนทางด้านภาคใต้ เน้นภาคใต้นะครับวันนี้ฝนกับแล้วก็ช่วงบ่ายแก่ๆนี่ไปจับตาดูโซนทางด้าน ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็อีสานตอนใต้นะครับนี่คือเรดาร์ของภูเก็ตก็จะเห็นกลุ่ม ฝนที่กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาอยู่ณในช่วงประมาณ เที่ยงบ่ายโมงนี้นะครับบ่ายโมงสิบสาม สิบสี่นาฬิกาจะเห็นเป็นกลุ่มฝนนะครับ แล้วก็ถ้าดูเรดาร์สมุทรสงครามจะมีกลุ่มฝนอยู่โซนตะวันออกที่กำลังก่อตัวนะครับสัตหีบชลบุรีอำเภอบางระมุงชลบุรีบางส่วนแล้วก็ทางด้านท่าใหม่จันทบุรีแล้วก็โซนจันทบุรีตราดนะครับจะเริ่มมีกลุ่มฝนที่ก่อตัวขึ้นแล้วนะครับ กุยบุรีประจวบคีรีขันธ์บางส่วนสามร้อยยอดแล้วก็ปราณบุรีแต่ว่าฝนยังไม่เยอะนะครับต้องรอช่วงบ่ายแก่ๆในส่วนของโซนทางด้าน ภาคอื่นนะภาคใต้แล้วก็ทางด้าน ขออภัยนะทางด้านอีสานใต้ภาคตะวันออกและภาคกลางแล้วก็มีกลุ่มฝนเล็กน้อยอยู่ที่อำเภอแม่เปิ่นนครสวรรค์นะครับอำเภอแม่วง แล้วก็อำเภอศรีเทพเพชรบูรณ์บางส่วนนะครับเทพสถิตบางส่วนแล้วก็หนองบัวระเวบางจุดภักดีชุมพลนะครับ เดี๋ยวรอจับตาดูในส่วนของแนวโน้มกลุ่มฝนในช่วงบ่ายแก่ๆนะครับ ทางด้านภาคเหนือยังไม่มีกลุ่มฝนนะครับในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนี้ แต่เดี๋ยวรอดูในช่วงหัวค่ำ บ่ายแก่ๆถึงหัวค่ำนะครับ ซึ่งถ้าดู ลักษณะการเคลื่อนตัวของอากาศตรงนี้จะเห็นชัดเจนนะครับ กลุ่มฝนเริ่มที่จะก่อตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะโซนทางด้าน ภาคตะวันออกนะครับ จันทบุรีตราด แล้วก็น่าจะเข้าสู่ภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้มีโอกาสเกิดฝน ส่วนภาคใต้นี่ทุกจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประจวบตั้งแต่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล สุราษฎร์ธานีนะครับ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี แล้วก็ รวมทั้งยะลา และก็นราธิวาสที่มีโอกาสที่จะ เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในช่วงบ่ายนี้นะครับ โดยเฉพาะภาคกลางภาคตะวันออกอีสานตอนใต้นี่ยิ่ง อากาศร้อนนะครับ พอเกิดฝนก็จะมีลักษณะเป็น ฝนฟ้าคะนองแล้วก็ลมกระโชกแรง แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของแนวโน้มโมเดลนะครับนี่ตรงนี้เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ จะเห็นกลุ่ม เดี๋ยวดูให้ดูกลุ่มเมฆฝนนิดนึงนะครับ เมื่อกี้นี้ย่อดูของกรมอุตุนิยมวิทยา ตรงนี้จะเห็นนะว่ามีกลุ่มเมฆฝนที่ เริ่มที่จะเข้ามาปกคลุมในส่วนของทางด้านภาคตะวันออก แล้วก็น่าจะเข้าสู่ภาคกลาง และก็อีสานตอนใต้วันนี้ในช่วงบ่ายนี้นะครับ ส่วนภาคใต้นี้หลายพื้นที่มีกลุ่มฝนกระจายตัวเป็นหย่อมๆ แล้วก็ บางจุดก็เป็นลักษณะฝนฟ้าคะนองนะครับ แล้วก็ถ้าดูภาพรวมของเรดาร์ของตรงอของ windy ดอท คอม นี้ก็จะเห็นกลุ่มฝนกระจายตัวในโซนทางด้าน ภาคใต้เป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะทางด้านภาคใต้ตอนล่างนี้นะครับ สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส เรียกว่ากระจายตัวขึ้นมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับที่เมื่อกี้เรดาร์กรมอุตุนิยมวิทยาไม่เห็นนะครับ ก็มาดูนิดนึงจังหวัดตราดนี่นะครับ อำเภอแหลมงอบน้ำเชี่ยวนะครับอำเภอเมืองตราดฝนกำลังตกหนักอยู่ในช่วงนี้ แล้วก็ทางด้าน แดนชุมพรนะครับ ฝั่งที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับฝั่งที่ติดกับกัมพูชานะครับ ฝั่งนี้ มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองนะครับ แถวชายแดนไทยกัมพูชานี่นะครับ นี่คือจังหวัดตราด แล้วก็อำเภอเขาสมิงนะครับ มีกลุ่มฝนฟ้าคะนองอำเภอขลุงจันทบุรีนะครับ อำเภอพลิ้วบางจันนิมิตรอำเภอท่าช้างนะครับมะขามบางส่วนของจันทบุรี ฝนกำลังค่อยๆทยอยก่อตัวขึ้นนะครับ อุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏตรงนู้นนะครับ แล้วก็ทางด้าน บางท่าใหม่นะครับ จันทบุรีนะครับ นี่คือฝนในโซนทางด้าน ตะวันออกนะครับ ค่อนข้างจะจะเยอะพอสมควร แล้วก็ ระยองกับจันทบุรีตราด เริ่มที่จะทยอยก่อตัวขึ้น ส่วนทางด้านอีสานตอนล่างกับภาคกลางนี่รอนิดนึงนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ฝนนะครับ เป็น error นะครับ เมื่อกี้เช็คจากเรดาร์ของกรมอุตุนิยมวิทยาไม่ไม่ไม่ใช่กลุ่มฝนนะครับ ก็ภาพรวมบ่ายถึงค่ำเดี๋ยวมาเช็ค แนวโน้มนิดนึงท่านผู้ชม real time ภายในชั่วโมงสองชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับเดี๋ยวดูช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกาก่อนนะครับท่านผู้ชมดู สิบสี่นาฬิกาก็นี่นะครับเริ่มที่จะก่อตัวขึ้น โซนทางด้านจันทบุรีนะครับจันทบุรีขลุง อำเภอเขาสมิงอำเภอแหลมงอบอำเภอเมืองตราดแดนชุมพร ท่าใหม่จันทบุรี สอยดาวโป่งน้ำร้อนนะครับจันทบุรีแล้วก็อำเภอแกลงอำเภอชุมแสงเขาชะเมาระยอง บ้านค่ายอำเภอเมืองระยองสัตหีบ พัทยาแหลมฉบังนะครับบ่อวินปลวกแดงบ้านบึงนะครับตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับแล้วก็ทางด้านนครปฐม นครปฐมนครชัยศรีสามพรานนะครับ สมุทรปราการกรุงเทพมีโอกาสเกิดฝนช่วงบ่ายแก่ๆนะมวกเหล็กสระบุรีอ่างทองนะครับ ตรงนี้แล้วก็สวนผึ้งราชบุรีเพชรบุรีนะครับประจวบคีรีขันธ์ลงมาด้านล่าง ทับสแกบางสะพานบางสะพานน้อยชุมพร คุระบุรีตะกั่วป่า พังงาเมืองสุราษฎร์ธานีหลังสวนท่าชนะชุมพร บ้านนาสารกระบี่ทุ่งใหญ่นะครับขนอม นครศรีธรรมราชชะอวดตรังพัทลุงสงขลานะครับสะเดานาทวีจะนะควนเนียงควนโดนสตูล สะบ้าย้อยเมืองปัตตานีปนาเระนะครับเมืองยะลาลือเสาะเมืองนราธิวาสสุไหงโกลก โซนนี้นะครับศรีสาครทานโตเบตงนะครับหา ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับถ้าดูในส่วนของ โมเดลกับ real time นะครับ real time นี่บางพื้นที่ฝนเยอะแล้วในโซนทางด้านภาคใต้ แล้วก็มาดูช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ สิบหกนาฬิกานี่ตะวันออกมีโอกาสเจอกลุ่มฝนฟ้าคะนองเยอะเลยนะครับจังหวัดตราดเขาสมิงแดนชุมพรบ้านแดง อำเภอขลุงอำเภอแหลมสิงห์อำเภอท่าใหม่เมืองจันทบุรีโป่งน้ำร้อน อำเภอสอยดาวนะครับ น้ำเพนอำเภอแกลง ชุมแสงเขาชะเมานะครับหนองใหญ่คลองคูบ่อทองบ้านค่ายระยองบ้านฉางบางเสพัทยานะครับแหลมฉบังชลบุรีบ้านบึงพนัสนิคม หนองว่าคลองตะเกลาโซนนี้นะครับฝั่งนี้แล้วก็ ฉะเชิงเทรานะครับอาจจะขึ้นมาถึงนครนายกปราจีนบุรีแล้วก็รอยต่อระหว่างอีสานกับตะวันออกนะครับบุรีรัมย์โนนดินแดงละหารทรายบ้านกรวด กาบเชิงนะครับ คอนบุรี ปากช่องโคราชมีโอกาสเจอฝนสีคิ้วคลองไผ่นะครับแล้วก็แถวทับลานแถววังน้ำเขียวนะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โซนนี้ แล้วก็นครนายก องครักษ์บ้านนาเมืองสระบุรี พระนครศรีอยุธยานะครับสามโคกปากเกร็ดกรุงเทพ สองพี่น้องกำแพงแสนนะครับเมืองสุพรรณบุรี โพธารามสวนผึ้ง แล้วก็เพชรบุรีนะครับชะอำหัวหินปราณบุรีกลุยบุรี ประจวบคีรีขันธ์ทับสแก บางสะพานบางสะพานน้อยนะครับตรงนี้โซนภาคใต้ นี่คือโมเดลประมาณ ช่วง สิบหกนาฬิกานะครับท่าแซะชุมพรสวี แล้วก็ลงมาด้านล่างนี้ก็จะเป็นเมืองสุราษฎร์ธานีบ้านนาสารนะพระแสง อำเภอพนมอำเภอคุระบุรีตะกั่วป่าพังงาภูเก็ต กระบี่ เขาพนมนับทุ่งสงฉวาง เมืองนครศรีธรรมราชสิเกาตรังระโนดพัทลุงชะอวด บางแก้วควนเนียงสงขลานะครับหาดใหญ่ควนโดน สตูลสะเดานาทวีจนะ สะบ้าย้อยปัตตานียะลาลือเสาะ เมืองนาราธิวาสสุไหงโกลกนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของโมเดลตรงนี้ มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองได้นะครับ พัทลุงระโนดชะอวดนะครับนครศรีธรรมราช นี่คือในส่วนของโมเดล ในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับแล้วก็ดูนิดนึงนะครับว่าพื้นที่ไหนมีโอกาสจะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับ ดูโมเดลในช่วง สิบหกนาฬิกานี้อีสานตอนใต้นะครับมีโอกาสเจอในส่วนของฝนฟ้าคะนองได้ ตรงนี้เป็นโมเดลพื้นที่มีโอกาสจะเกิดลมนะครับลมพายุฝนฟ้าคะนองอำนาจเจริญยโสธร อุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ทางด้าน ระยองจันทบุรีตราดปราจีนบุรีโคราช พระนครศรีอยุธยากรุงเทพ กาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ฝั่งภูเก็ตนะครับกระบี่ นครศรีธรรมราชแล้วก็ปัตตานียะลานราธิวาสโซนนี้นะครับ นี่คือในช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกาแล้วก็ทางด้านภาคเหนือจังหวัดน่านแล้วก็จังหวัดตาก แล้วก็เชียงใหม่บางส่วนนะครับมีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ตรงนี้โมเดลช่วงประมาณ สิบหกนาฬิกานะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงหัวค่ำนะครับ สิบแปดนาฬิกา พอช่วง สิบแปดนาฬิกานะครับก็ยังกระจายตัวอยู่ตามจุดนี้นะครับ อุบลราชธานีบางส่วนอำนาจเจริญบางส่วนยโสธรนะครับศรีสะเกษสุรินทร์บางส่วน บุรีรัมย์นะครับ บุรีรัมย์นครราชสีมาแล้วก็โดยเฉพาะจุดนี้นะครับตรงนี้เป็น รอยต่อระหว่างอีสานกับภาคตะวันออกนะครับ แถวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ตรงนี้คอนบุรีวังน้ำเขียวสีคิ้วปากช่องจุดนี้นะครับสระแก้ววัฒนานครตาพระยา แล้วก็ขึ้นมาโชคชัยสีคิ้วเมืองนครราชสีมาพิมายนะครับคูเมืองด่านขุนทด แล้วก็ทางด้านตะวันออกจะเป็น สระแก้ววัฒนานครปราจีนบุรีนครนายกฉะเชิงเทราพนมสารคามชลบุรีพนัสนิคม หนองใหญ่แหลมฉบังพัทยาปลวก แดงนะครับชุมแสงระยองอำเภอแกลง อำเภอเมืองจันทบุรีนะครับอำเภอขลุง ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ ในส่วนของหลายพื้นที่ยังคงต้องเฝ้าระวังนะครับช่วง สิบแปดนาฬิกาเดี๋ยวดูเมื่อกี้นี้นะครับต่อเนื่องนะครับ สิบแปดนาฬิกา โซนทางด้านภาคตะวันออกทั้งหมดนี้นะครับ ชลบุรีฉะเชิงเทรานครนายกระยองจันทบุรีตราด แล้วก็ทางด้านราชบุรีกาญจนบุรีนะครับ จังหวัดตาก ส่วนภาคใต้นี้ทั้งหมดเลยนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือโมเดลล่าสุดช่วง สิบหก สิบแปดนาฬิกาวันนี้นะครับช่วงพอช่วงค่ำ สิบเก้านาฬิกาฝนก็เริ่มที่จะหายไปนะครับแต่ว่ายังคงมีโอกาสที่จะเกิดฝนได้โซนทางด้านตะวันออกภาคกลางแล้วก็ภาคใต้บางส่วนนะครับ เป็นข้อมูลมาแชร์กับท่านผู้ชมในช่วงรอบบ่ายวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ